สวัสดีครับ พบกับพี่เก่งในรายการบ้านงูยิ้มทาง PK ปาการเคเบิลทีวีแห่งนี้นะครับ วันนี้นะครับพี่เก่งเดินทางมาที่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับชื่อร้านเจ๊อ้วนนะครับงูเห่าผัดเผ็ด วันนี้นะครับพี่เก่งพาผู้ชมมาที่ร้านอาหารนี้ เพื่อมาพบกับบุคคลท่านหนึ่งนะครับ เป็นแฟนรายการบ้านงูยิ้ม และที่แห่งนี้นะครับเขาเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ ส่วนสัตว์นั้นจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับบุคคลท่านนี้ก่อนเลยนะครับ และตอนนี้นะครับพี่เก่งก็อยู่กับพี่โจนะครับพี่โจครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เก่งครับ
พี่โจหรือคุณ
คุณโสรสชูเทียนครับผม
ครับผมสถานที่แห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่ตำบลไส้ทองอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ครับผม
เป็น
เป็นร้านอาหารงูเห่าผัดเผ็ดครับผม
อาหารป่า
อาหารป่าครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ อาหารป่านะครับ เมนูอาหารที่เราทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะพี่
ครับผม ก็มีอาหารป่าทั่วไปพวกตะภาพปลาไหลกบนกเก้งกวางจระเข้ ครับผม
อันนี้ก็คือได้วัตถุดิบมาจากร้านค้าทั่วไปไม่ได้ไปล่ามา
ครับผมมีฟาร์มทำส่งมีฟาร์มทำมาส่งเลยครับผม
ถูกต้องตามกฎหมาย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารป่านะครับ มานั่งชิวๆบรรยากาศดีๆ
ครับผม
และก็มีสัตว์ให้ชม
ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับคุณโจจะมีสัตว์อะไรมาให้พี่เก่งและแฟนรายการบ้านงูยิ้มชมบ้าง
ครับผมอันแรกก็คือนี่ครับผม
นี่เลยทั้งกรงนี้เลย
ครับผมเป็น
โอ้โหสุดยอด
งูหลามทองครับผม
งูหลามทองโอ้โหถามก่อนเลยก่อนที่จะเอาออกมาชมเนี่ยทำไมถึงเลี้ยงงูหลามทอง
ครับผม ก็ ชอบครับเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์อยู่
อยู่แล้ว
ปกติอยู่แล้วครับผมและทีนี้ชอบที่ว่าหนึ่งคือสีสองคือความใหญ่
ความใหญ่
ความใหญ่ความน่ารักของเขา
ก็เรียกว่าทั้งยาวและใหญ่
ใช่ครับผมทั้งใหญ่และยาวครับ
ทั้งใหญ่และยาว ซึ่งงูหลามทองจริงๆเนี่ยมันมีแหล่งกำเนิดทางตาคีด้วย
ใช่ครับผม
ในแหล่งธรรมชาติก็มีนะครับแต่หายากมาก
ครับผม ใช่ตอนนี้หายากเลยครับ
ครับผม หายากมากเลยแล้วก็เชื่อเลยว่ารักสัตว์จริงๆเพราะว่า
ครับผม
ในพื้นที่อย่างนี้มีสัตว์ให้ดูมากมายเลย
ครับ
อย่างเช่นมีตอนนี้มีงูหลามทองนะครับมีปลา มีนกมีหมู
ครับผม
แคะแล้วก็มีสุนัขมีไก่เป็ดไก่เต็มไปหมดเลยเรียกว่าหลายหลายร้อยชีวิตเลยเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับผม
นะครับวันนี้เดี๋ยวเอางูออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันดีกว่า
โอเคครับผม
นะครับ เวลาเราเลี้ยงนี่เรามีตั้งชื่ออะไรบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับแล้วเวลาเราเรียกอะไรไงเรียกยังไงครับ
ก็ไม่ได้เรียกเราจับจะจับเขาสัมผัส
อย่างตัวนี้ หยก
ครับผม
เป็นงูหลามทองหยกทองโอ้โหซึ่งเป็นงูหลามที่ พัฒนาสีสันและลวดลายจากงูหลามดั้งเดิมนะครับมาเป็นแบบไม่มีลาย
ใช่ ใช่ครับผม ใช่
ให้ว่าลายหายไปเลยนะครับแล้วยังมีสีทองด้วยโอ้โห
ครับผม
สวยมากๆเลยไอ้งูพวกนี้เลี้ยงยากไหมพี่
ไม่ยากอะครับ
ครับผม
เขาก็กินพวกนกพวกอะไรปกติ
พวก
พวกหนูพวกนกปกติเลยครับ
หนูพวกนกนะครับแล้วก็ยังฝึกให้กินน่องไก่ได้ด้วย
ใช่ครับผม
นะครับผมตัวนี้เลี้ยงมานานยังกี่ปีละ
ตัวนี้ปีกว่าๆครับผม
ปีกว่าๆนะครับโอ้โหสวยงามมากนี่คุณผู้ชม เยี่ยมมากๆเลย ส่วนตัวข้างบนนะครับ เป็น
เป็น สามทองครับ
หลามทองงูหลามทองนะครับเมื่อกี้หยกทองเป็นงูหลามเหมือนกันแต่ถูกพัฒนาลายให้มีลาย ให้มีไม่มีลายแต่ตัวนี้ครับงูหลามทอง นะครับโอ้โห สวยมากๆเลย ครับ เดี๋ยวพัน แป๊บหนึ่ง ไอตัวนี้มีชื่อไหมอ่ะ
ไม่ปกติจะไม่ค่อยตั้งชื่อครับ
ไม่ค่อยตั้งชื่อนะครับแล้วปกติเราเรียกอะไรกงบนกงล่างเหรอประมาณนี้ฮะปกติลูกค้าที่เข้ามา
<laughs> ครับผม
มาทานอาหารของเราเนี่ยเราชื่นชอบไหม
ก็ชอบครับส่วนใหญ่จะชอบจะมาเดินดูโดยเฉพาะเด็กๆครับ
เดินดู อ๋อ
เด็กๆคือ
สัตว์กับเด็กนี่มันก็เหมือนกับ
ครับผม
เหมือนคู่กันเลยคู่กันเลยแล้ว
ของคู่กันครับ บางทีก็ลงมาถ่ายรูปลงมาเดินดูเฉยๆครับ
แต่เราก็ยินดีเอาออกมาให้ถ่ายรูปด้วยนะครับผม
ใช่ครับผมได้ครับ
อันนี้ก็เป็นงูหลามทองเพศ
เพศเมียครับ
เมียนะครับผมคุณผู้ชมครับอันนี้เราต้องแยกแยะนะครับระหว่างสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่านะครับผม
จับเล่นได้ทุกตัวครับ อันนี้พี่บิ๊กครับ
พี่บิ๊กเลยโอ้พี่บิ๊กเรียกว่าพี่บิ๊กประจำบ้านนี้เลย อึ๊บ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นลูกใจเย็น
ใจเย็นลูก
วางที่พื้นเลยก็ได้นะครับ อึ๊บ
รู้สึกจะอุ้มเขาไม่ไหว
อุ้มไม่ไหวดิ้นนิดหน่อย โอ้โห งูหลามนี่ยังใหญ่กว่านี้ได้เยอะเลย
ใช่ครับ
นะครับผม
นี่เพิ่ง2 ปีหน่อยๆครับผม
2 ปีเรียกว่ากำลังเป็นวัยรุ่นเข้าสู่วัยสาว
ใช่ครับผม
มานะครับโอ้โห สวยมากเลย เยี่ยมมากๆเลย แก้มเป็นชมพูด้วยนะเนี่ย อึ๊บ เนี่ยอันนี้ก็เป็นสัตว์ตัวโปรดของพี่เก่งเลยเหมือนกันนะฮะ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยจะ อยากจะเลี้ยงงูหลามทองเหมือนคุณโจเนี่ยนะครับมีอะไรแนะนำคุณผู้ชมบ้านงูยิ้มบ้าง
ก็ขั้นแรกเราต้องมีใจรักเขาครับ
มีใจรักเขา
เพราะว่าต้องการการดูแลหน่อยครับไม่ถึงกับมากนะครับ
ครับผมนะครับแล้วก็เนื่องจากงูพวกนี้เป็นงูที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องซื้อตามฟาร์มที่ถูกกฎหมายเท่านั้น
ใช่ครับ
เพราะว่าคือเลี้ยงได้นะครับแต่ต้องเลี้ยงได้ถูกกฎหมายเนื่องจากมันไปข้อมกับพรบนิดนึงคืองูธรรมชาตินะฮะเดี๋ยวจากงูนะครับยังมีสัตว์อื่นๆอีกมากมายเลยที่ให้ชมนะครับเดี๋ยว
ครับผม ครับผม
พักสักครู่นะครับ
บริษัท One Point Service Center จำกัด ศูนย์จำหน่ายเครื่องปรับอากาศทุกยี่ห้อ พร้อมอะไหล่และโครงแอร์ โดยรับติดตั้งซ่อมแอร์แบบครบวงจรโดยทีมช่างที่มีประสบการณ์ และนอกจากนั้นบริษัท One Point Service Center จำกัด ยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นจำหน่ายทุกยี่ห้อ และเครื่องกรองน้ำพร้อมติดตั้ง และกล้องวงจรปิดคุณภาพสูงคอยให้บริการ สนใจติดต่อ 0802112112 0863761155 ทุกเครื่องการันตีมีปัญหาบริการฟรี บริษัท One Point Service Center จำกัด ไม่แพงอย่างที่คิด รับสมัครหัวหน้าช่างแอร์เพศชายหากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ รับสมัครผู้ช่วยช่างแอร์เพศชายหากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ ทุกตำแหน่งมีสวัสดิการและค่าล่วงเวลาสนใจติดต่อ 0863761155 0802112112 เดอะทริปเปิลโครงการบ้านที่ตอบโจทย์คุณได้อย่างลงตัว โดดเด่นและหรูหราด้วยรูปแบบโมเดิร์นลอฟต์ออกแบบครบครันทุกฟังก์ชันในการใช้สอย 3 ห้องนอน 3 ทาวน์โฮม 3 ชั้น หน้ากว้าง 5.5 เมตร ห้องน้ำมุมรับแขก และห้องครัวในตัว โดดเด่นเพิ่มความสมบูรณ์แบบของชีวิตคนเมือง ช็อปเฮาส์หน้ากว้าง 4.70 เมตร และ 4.20 เมตร เพียง 6 แปลงเท่านั้น ให้ทุกการลงทุนของคุณเข้าถึงความสำเร็จเหนือใคร ด้วยทำเลใจกลางชุมชนติดถนนซอยสุขุมวิท 113 การคมนาคมแสนสะดวกใกล้สถานีรถไฟฟ้าสำโรงและถนนศรีนครินทร์แวดล้อมด้วยชุมชนเมือง เพื่อให้บ้านและความสุขอยู่ในที่เดียวกัน
พี่โจครับไอ้ที่เราเห็นตรงข้างซ้ายของเรานี่ก็คือเป็นพวก
เป็นบ่อปลาครับ
บ่อปลา
มีเป็นพวก alligator ปลา tiger แล้วก็มีปลากระเบนแล้วก็มีปลากระโห้ครับอันนี้
ครับ ปลากระโห้มีปลาคาร์ฟด้วยนะครับ
ปลากระเบน เป็นปลาคาร์ฟกับปลาตะเพียนทองครับผม
เดินด้านนี้ด้าน ครับผม ก็เป็นปลาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมสำหรับนักเขาเรียกอะไรนักท่องเที่ยวหร
ครับผมื
ออะไรนะพ่อแม่พาลูกๆมาทานอาหาร
ใช่ครับ
นะครับพี่โยครับเมื่อกี้เราดูหนูตะเภาหรือหนูแกบบี้ไปแล้ว
หนูตะเภาครับผม
นะไปแล้วนะครับเรียกว่าก็มีให้เด็กดู
ครับผม
จระเข้ก็มี
ครับผมมีครับ
จระเข้เลี้ยงไว้ทำไมครับเนี่ย
ก็ด้วยความชอบเลี้ยงเฉยๆครับผม
ความชอบเลี้ยงมีจระเข้แล้วก็มีเต่า
ครับผม
snapping
ใช่ครับ
เต่า snapping ที่หลายๆคนได้ชมมาเป็นเรียกเหมือนเต่ามังกรนะครับมีรูปร่าง
ใช่ตัวใหญ่
ที่เรียกว่าคล้ายมังกรหางยาวๆนะครับผม
ๆครับผม ครับผม
ก็มีให้คนได้ชมกัน
ครับ
นะครับแล้วตอนนี้ที่เรายืนอยู่นี่คือเป็นกรงนก
ครับผมเป็นนก cockatiel ครับผม
cockatiel นะครับอันนี้เลี้ยงไว้ทำไมเยอะแยะเลย
ครับผม ก็เหมือนเดิมชอบเฉยๆครับ
เหมือนเดิม ชอบเลี้ยงให้
ให้ลูกค้าได้ชมได้ถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยเด็กๆชอบมากครับ
ลูกค้าได้ชม นะครับผม ครับผมมีเพาะมีจำหน่ายไหมอ่ะ
ไม่ได้จำหน่ายปล่อยเขาออกลูกเองครับ
ไม่ได้จำหน่าย อ๋อเรียกว่าไม่ได้คิดจำหน่ายด้วยหมายถึงว่า
ใช่ครับผมเลี้ยงไว้เฉยๆครับ
เลี้ยงไว้เฉยๆให้เขาออกลูกตามธรรมชาติ
เลี้ยงดูเล่นครับผม ครับผม
เรียกว่าเด็กๆคงชอบนะครับแล้วถัดออกไปจากนั้นอีกเป็นกรงอะไรครับเนี่ย
ครับผม ตรงนี้เป็นหมูแคะครับผม
หมูแคะนะครับหมูแคะที่นี่แปลกมากเลยอ้วน
ครับผม ครับ
อ้วนโหสมบูรณ์นะครับหมูแคะเลี้ยงอยู่กับ
ครับผม กับหนูตะเภาเหมือนกันครับ
หนูตะเภานะครับ
เขาอยู่ด้วยกันได้
ครับผมถัดจากกรงหมูแคะนะครับ
ก็เป็น
เป็น
กรงสุนัข
สุนัขนะครับ
ธรรมดาก็เป็นบีเกิล
อ๋อสุนัขที่นี่ก็
ชื่อว่า
มีหลายพันธุ์
ใช่ครับผม
มีอะไรบ้างนะ
มีบีเกิลมีชื่อว่ามีปักมีพิทบูครับผม
ฮะ ครับผมนะครับก็เรียกว่า ชอบสุนัขด้วยชอบสุนัขด้วย
ชอบ ชอบเลี้ยง มีเป็ดมีไก่
ครับ
มีห่านอย่างเงี้ยครับ
มีฝูงเป็ดและฝูงไก่และฝูงห่าง
ใช่ครับผม
มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับผมเรียกว่าถ้ามาแถวนี้อย่าลืมแวะเลยมากินอาหารที่นี่แล้วก็มาดูกันนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับไม่ได้
จากตรงนั้นอีก
เป็นกรงนกครับไม่ได้ทานข้าวก็มาแวะเที่ยวเล่นมาแวะชมได้ครับผมยินดีครับ
หรือแฟนรายการบ้านงูยิ้มนะครับอยากจะมารู้จักมาดูสัตว์มาสังสรรค์เป็นเพื่อนฝูงกันได้เลย
ครับผม ได้ครับผมมาคุยกันได้แลกเปลี่ยนทัศนคติกันได้ครับผม
เรียกว่าตรงเนี้ยอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ตำบลสร้อยทองอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ครับผม
ครับผมมีเบอร์โทรศัพท์อะไรไหม
มีครับผม เบอร์โทรนะครับ089ครับ807 2686ครับผม
ครับมาชิมอาหารที่นี่นะครับมาดูสัตว์ที่นี่นะครับกรงสุดท้ายยังไม่ได้บอกเลยมีอะไร
ได้ ก็เป็นกรงนกครับเมื่อก่อนเลี้ยง sun conure ไว้แล้วตอนหลังได้ ด้วยความที่เขาเยอะจัดฉีกกรงออกไปก็เลยตอนนี้ปรับปรุงใหม่จะเอาพวก อิเล็กตัสกับพวกเกเข้ามาเลี้ยงใหม่ครับ
ก็เรียกว่าคราวก่อนเป็น sun conure
ครับ
เป็นนกบินอิสระไปแล้ว <laughs> ไม่มาไม่กลับ
ใช่ครับผมอิสระไปแล้วครับผม10 กว่าตัว ครับผมไม่กลับครับ
ไม่กลับอิสระไปเลยอิสระไปเลย
ก็เดี๋ยวปรับปรุงกำลังปรับปรุงเดี๋ยวเอาเข้าใหม่ครับผม
ครับผมแล้วก็อีกตรงอีกต่อไปเห็นมีไก่ฟ้าด้วย
ครับผมใช่ครับไก่ฟ้า
ไก่ฟ้ามีโครงการทำไก่ฟ้าไหม
ก็มีครับ
มีโครงการทำไก่ฟ้าเรียกว่าสถานที่กว้างขวางทำอะไรก็ได้
ครับผม ใช่มีสถานที่ก็เลยคิดจะขยายทำไปเรื่อยครับผม
ครับผมแล้วก็เรียกว่าผมว่ามันส่วนหนึ่งอาจจะมาการตอบรับของคนที่มาเที่ยวที่นี่ก็ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คือเหมือนกับพอมาคุยแล้วมีกำลังใจในการแบบเรียกว่าเลี้ยงต่อไป
ใช่ เห็นแขกเห็นเด็กๆมาแล้วเขามีความสุขมาสนุกกับที่นี่ชอบพักผ่อนผ่อนคลายได้สนุกสนานแล้วก็เราก็ดีใจแล้วก็ชอบด้วยครับ
นะ ครับผม ใช่ครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับถ้าผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะร้าน
เจ๊อ้วนงูเห่าผัดเผ็ดครับผม
งูเห่าผัดเผ็ดมากินงูเห่าผัดเผ็ดกันนะครับมาแล้วก็มากินอาหาร ป่านะครับผมเดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะครับได้ข่าวว่าเตรียมอาหารให้ทีมงานบ้านงูยิ้มด้วย
ครับผม ใช่ครับผมได้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับผมเดี๋ยวเราจะไปทานอาหาร กับคุณ
โจครับผม
โจครับ หลังจากนะครับพี่โจของเรานะครับพาพวกเราชมสัตว์ต่างๆของร้านอาหารพี่โจแล้ว นะครับผมมีสัตว์ต่างๆมากมายเลยเรียกว่าคนที่มาทานอาหารที่นี่ยังได้ชมสัตว์ด้วย
ครับผม
นะครับผมโหเรียกว่ามีงูมีหมูมีไก่เป็ดไก่แล้วแต่จะชมตามสบาย
ครับ
ชมไปแล้วก็มากินอาหารมาทานอาหารกันนะครับเมนูอาหารของเราวันนี้มีอะไรแนะนำบ้างนะครับ
ครับผม ที่หลักๆของเรานะครับก็คือก็จะเป็นต้มยำปลาบึกครับ
ครับผม
แล้วก็อันนี้กบทอดกระเทียมพริกไทยครับ
กบทอดกระเทียมพริกไทยนะครับผม
อันนี้ผัดเผ็ดไก่บ้านครับผม
ไก่บ้าน
อันนี้เป็นผัดนกกระทาครับผม
ที่ขัดนิดนึงได้ไหม
ครับผม
ไก่บ้านเนี่ยบ้านใคร
บ้านในเบนซ์เลยครับข้างๆบ้านเลยครับ
บ้านเบน ข้างบ้านขโมยมา
ครับผม มันอาศัยมา
อาศัยมา
ทางนี้บ่อยครับ
พอมันเดินมาบ้านเราปุ๊บเราจับเลย
จัดการเลยครับผม
เรียบร้อยเลยอันนี้อะไรครับต่อเลย
ครับผม นกกระทาครับผมผัดเผ็ดนกครับ
นกกระทา
แล้วที่ขาดไม่ได้คือที่นี่ไข่เจียวครับผม
ครับผม ไข่เจียวครับไข่เจียวมีความพิเศษยังไงบ้างครับเนี่ย
ครับ เราใช้ใบโหระพาครับเป็นไข่เจียวใบโหระพาครับ
โห เขาเรียกว่าเป็นสูตรของที่นี่เลยนะครับผมเรียกว่าที่นี่ก็เป็นแหล่งศูนย์รวมอาหารป่า
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
สำหรับคนที่มานั่งชิวๆบรรยากาศดีๆมีสัตว์ให้ชมกัน
ครับผม
นะครับผม
บรรยากาศสบายๆเรียบๆง่ายๆครับผม
สบายๆนะครับ วันนี้นะครับก่อนที่พี่เก่งจะไปชิมอาหารนะครับพี่เก่งมีนี่เลยหนังสือนี่ครับ งูเหลือมไทยอัญมณีแห่งสัตว์เลื้อยคลาน
ขอบคุณครับพี่
งูเหลือมไทยอัญมณีแห่งสัตว์เลื้อยคลานไทยน้ำลายฟูอยู่ที่ปาก <laughs> นะครับมอบให้คุณโจนะครับผมเป็นประสบการณ์การเลี้ยงงูเหลือมโดยพี่เก่งงูยิ้ม
ครับผมครับ ครับผม
นะครับผมนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีสัตว์เลี้ยงหรือมีสถานที่เหมือนคุณโจอยากให้พี่เก่งไปพูดไปคุยนะครับติดต่อพี่เก่งได้ทาง
โอเคครับ ครับผม
Facebook บ้านงูยิ้มหรือดูรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube บ้านงูยิ้มนะครับวันนี้คุณโจนะครับแล้วก็สัตว์ทั้งหลายของร้านอาหารคุณโจ
ครับผม
ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพี่เก่งก็จะมาขอ โยกย้ายไอ้พวกนี้ลงไปในเนี้
ได้ครับผม
ยก่อนนะครับ
ครับ
แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ